Shopee Candy ด่าน 1558 นะครับ 51 ไอเทมเยลลี่ 26 คุกกี้ให้มา 22 มูฟ เพิ่มจำนวนแคนดี้มานะครับทำลายรากไม้ไป มองหาไอเทมพิเศษนะครับ เก็บไว้ ทำลายรากไม้ ขยายพันธุ์ไอเทมเยลลี่ ต้องจับนะครับ
เหลือเชื่อ ไปเลยอะ
จัดอีกสักหนึ่งดอก เหลาให้แหลมนะครับ เหลาหัวให้แหลม
เหลือเชื่อ
จัดอีกดอก
ไปเลยอะ
เหลือ6มูฟนะครับดู 2คุกกี้ที่เหลือ เก็บไป1ยิงจรวดเรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม ไม่ยากนะครับด่านนี้ จัดไป